สวัสดีฮะพบกับยาสกาเล็ตวายกันอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch อีกแล้ว วันนี้ก็มีโอกาสเล่นกับเอ่อน้องๆนะคุณผู้ชมก็มาทั้งหมด สี่ คนเลยรวมพี่ก็เป็น ห้า คนเนาะโอเค เริ่มจากคนแรกเลยคนที่เล่นเกนจิชื่ออะไรนะ
เบสครับผมเบสเบส
โอเคเบส คนที่สองเล่นจังแรดชื่ออะไรนะ
ชื่อโบ๊ทครับผม
โอเคครับ คนต่อไป E X Z I Z N นี่ใครนะ
แอนดี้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 
โอเค อันนี้เพิ่งเจอกันสองคนสุดท้ายที่เพิ่งเจอกัน คนสุดท้ายชื่ออะไรครับ Legendor เหรอ
ชื่อคิม ชื่อคิมครับผม
โอเคครับ
I'll be watching over.
มา เราจะมาโชว์สเต็ป
เลงกระดอเลงกระดอ
ชื่ออะไรนะ Legend Legender ปะใช่ไหม
ลีเจนดอร์ครับลีเจนดอร์เขียนผิด
อ๋อ <laughs> ที่จริงมันต้อง Legender ใช่ไหม
ใช่ครับ
I'll be
<laughs>
soon enough.
เรียกว่านายปฏิภาณก็ได้
อ๋อโอเค
นามสกุลเหมือนกัน
โอ้โห ก็จะเรียกชื่อจบ
นายปฏิภาณ
ปฏิภาณ โอ้โหสุดยอด
วันนี้อันนี้เราเน้น เน้นบุกเลยใช่ไหมฮิวเฮลไม่ต้องมีมันมีคนเดียวพอ
นายแล้วเหรอ เรายังเด็กชายอยู่เลย
<laughs>
ใช่ไหมบอส
เอาเด็กชายกันอยู่เลยเหรอ
เด็กชายอยู่เลยใช่ไหม
เอ้ยผมนายแล้วผมนายแล้ว
หลาไอ้บอสยัง
นายแล้ว
กำ
อะไร
สิบห้าก็เป็นนายแล้วนี่
สิบห้าเขาก็สิบห้าเขาก็นายแล้วเอายังไม่รู้อีกเหรอ
ทำบัตรประชาชนยัง
ก็สี่สี่หรือสี่ห้า
Damage increased.
ผมสิบสองขวบอย่างเงี้ย
อยู่สองขวบ
เดี๋ยวสิบสองขวบ
เดี๋ยวดิ สอง
ทำไมทำไมเสียงใหญ่จัง
เสียงไปสิบแปดละ
เออ เสียงแบบ
ใส่สิบแปดละ
เสียงคือขึ้นมหาลัยอะ <laughs> มา
ผมก็สิบแปดอยู่
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนป้อมรับจอน
โอ้
ไปท็อปจอนอยู่ข้างขวาระวัง
ตาย
โอเค มา
ลองโดนทุกนะ
เราจะไปแบบ
ไม่มีซาเลียวะ
เทพๆกันเลย เฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง โอ้ยโอ้ยโดนดูดหืม
ข้างหลังที่เป็นตา
ซิมิต้าแม่งแอบหล่อยวะ
ตายแล้ว
ตายครับ
เฮ้ย โดนฮุกเพื่อน
ที่ว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปล้วงเลย
พี่กำลังเกิดแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
Ah,
โอ้ยทับจอน
ตายกัน
I must go where I'm needed.
โอ้ยมัน
เอ่อ
มันมาเพียบเหมือนกันแต่
เออจะตาย
โอ๊ย เอ้ยอ้าวไม่ตายพี่
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
ทับจอนในฐานอุ้ยไม่ขี้ไม่เอานะ
My healing spell is upon you.
มา
ต้องวิ่งสิบหลา
เฮ้ย ข้างหลัง ตายตาย
ทับจอนพังแล้วนะ เข้าได้เลย โอ้ย
ไลฮาร์ดเลยไลฮาร์ดข้างหลังอ่ะ
เจอทับจอน
โอ้วุ่นวายมากตอนนี้ผมมั่งดูโคตรแรงอ่ะ ท็อปซอนวางป้อมแล้ว
อุ้ย
ข้างในเลย
โอ้ยโอ้ย
อ่า
เอาไงจะไปทางไหนดี
ผมรักจองแต่แล้ว
Did someone call for a whip?
นะ
แต่ก็เหรอ
แต่แล้วครับ
คอยหลอยเมอร์ซี่ด้วย
โอ้ย
มีอันติแล้วนะครับ
มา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 อีแม็กคีเออ คิดว่าสู้ไม่เป็นเหรอ
Let's get you back out there.
<laughs> มันจะไปจริง
They're all over me.
มีปืนเหมือนกันนี่แหละ แค่จับคาถาบ่อยเฉย
I'm taking care of you.
ปะเข้า
โอ้ย
เฮ้ยเมอร์ซี่เมอร์ซี่
มันมอเทสโพส
เมอร์ซี่ตายยัง เมอร์ซี่ก่อน เมอร์ซี่ก่อน
You back out there.
โอ้โห โดนรถฮอก
โทษโทษ
ก็
เข้าได้อยู่มั้ง
เบสจัด
เอ้ยโอ้โหมาจากไหนวะ
ตอนนี้แบบสถานการณ์วุ่นวายมากเลยคุณผู้ชมเอ๋ย
เอ้า
Where does it hurt?
ซาเลียมี ulti พอดี
มา
I'm here.
โอ้สวยแล้ว ulti ไปแล้ววะ
ตามเข้าไป
Damage increased.
เดี๋ยวเล่นฟาราให้ดีกว่า
ป้อมแตกแล้วนะ
ได้อยู่มั้ง เข้าได้อยู่มั้ง
บอสเล่นเกจิเลยก็ได้บอส
อันติไปแล้ว
Casting a healing spell.
หมายหมายถึงให้เล่นเกจิก็ได้
เอาละ
มันไอ้นี่มันมีท็อปตอนซิมิตากูแพ้
Damage amplified.
เออ
ต้องเล่นฟาราไปเก็บกล้อง
Did someone call for a hit?
ป้อมแตก แล้ว
จริงเด็
Use some assistance.
อุ้ยอีกแล้วซิมิต้า เบื่อมันนะ <laughs> มาไปทำตั้งตัวตลอดเลย
เอ้ย
ปัจจอนตายแล้วครับเข้าได้เลย
มิตาแพ้ จริงเด้
เอาเลย ข้ามเมอร์ซี่เออ ข้ามเมอร์ซี่ก่อน
เฮ้ยรถฮอกจะตาย เพื่อน
Starting over from the
อะไร
เป็นเมอร์ซี่มา
beginning.
ตีมาแล้ว
โอ้ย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 แม็กคลี
ยื้อไว้ ยื้อไว้ กำลังไป กำลังไป
เอาเออเออเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ซิมิต้าก่อนนะ ซิมิต้าเลย
ครับบนเดี๋ยวได้เจ็ด
มันจะเก่งมาจากไหนไว้ซิมิต้าเนี่ย
มันน่ารำคาญตั้งแต่แรก
ใช่ เฮ้ยเวลาจะหมด
เฮ้ยรถฮอก
เหลืออะไรอ่ะ
เฮ้ย แม็กคี แม็กคีอยู่หลังกระดิ่ง <laughs> ระฆัง <laughs> กระดิ่ง
ลากันดิ
<laughs> โอ้ยแม่งโดนท็อปจอนอีกแล้ว
ล่วงไปดิบายบายเอ้ย
ยังไม่ได้ชุบเลยอย่าเพิ่งตายกันอย่าเพิ่งตายกัน
โอเคโอเคได้พี่
ลายหาลายหามา อื
Back in the fight.
มตัวเดียวเนี่ยนะ
อัดไหม
เยเคอัพเลย
อัดถั่วดำ
สู้สู้มีใครมีโอกาสได้ play the game บ้างยัง
ผมยัง
แน่นอน
<laughs> ทำไมมันดูยิงปะแปะปะแปะกันเนาะตายเฮียตัวสองตัว ปะ
I have.
ยังไม่ได้ชุบเลยเดี๋ยโอ้ยฮิวไปแค่พันหกเองรอบนี้
ปะ
ถือว่ากาเลมาก
ทับจอนไหมนะโอ้ยมี จริงด้วยว่ะ
I'm taking care of you.
หลอยอยู่หลอยอยู่แตกแตกแตก
โอ้โอ้โอ้เออ
My servants never die.
ตื่นเลย
เออระวังไม่คีด้านบนโอ้ย
Damage amplified.
ระวังนะ
Did someone call for it?
ละลายโล่ไป ละลายโล่
เอ้า ดึงแม่นจังวะ <laughs> โอ้โห
เมื่อกี้เตะฮะ
แบบ ไม่อยากจะพูด
ว้าย
แล้วสี่นาที
Witches don't die that easily.
เอ้ยสามนาทีสามเก้า
นะอะไร
ได้อยู่มั้ง
ไอ้ฝ่ายฝ่ายว่างงานขอเล่นแจ็คแรปนะ
เดี๋ยวได้อันตีละซาเลียอันตีเท่าไหร่ละเอ้ยมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรานี่หว่า
มา รอทีมก่อนคุณผู้ชม ตายละ ชีวิต
โอ้โหตาย
ไหวไหมเนี่ยบอส
รอ group up ไหม
ก็ดี
ไหวอยู่แล้ว
จะได้เข้ามาพร้อมกัน
ไหวจริงนะ เอาโซเจอร์มาก็ดีเดี๋ยวไว้เก็บไอเนี่ยทับจอนได้อยู่
คอปจอนมันก็สายโหดเหมือนกัน
โอ้
ใช้โซเจอร์
โอ้อันนี้ เลขเจ็ดผีอะไรก็หลอยกับจอนให้นะเนี่ย
เฮ้ยแม็กคี
ที่จริงอ่ะฟาร่ามันต้องเป็นตัวเก็บป้อมเว้ยไม่รู้อ่ะ
หืม
I will not waste
มันยิงสองนัดมันก็พังแล้ว
แต่ต้องมีเมอร์ซี่ฮิลด้วยไง นี่อะ
ระวังระวัง
ถึก นั่นไงป้อม
เอาเลยเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
ฟาร่าเอง
ฟังยังวะ
Taking care of
เอามันไปตั้งที่อื่น
แค่นั้น
คุณเลย
เอาเลยเอาเลย
You're not going anywhere.
เรียบร้อยเข้าเลยมะ
ปล่อยเลือดนิดนึงมะจะฮิวจะได้อันติ
โอ้โห เอ่อ รอบนนะ
อาติไม่ขึ้น
I'm taking care of you.
วิเสียวโดนดึงชิบหายเลย
เอ้ยล่วงล่วง พี่ เอ้ยเอ้ย
Incoming!
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงบ้างชีวิต ขึ้นมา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 
ลงแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
Out there.
เออ โอ้โหสุดยอด
คิวสิบสี่ โอ้ยสวย
เป็นแม่จบแล้ว
สวยงามเอ้ย
ไอ้
นั่น
โอ๊ยไปเลย
เหี้ย
เฮ้ยแม่ท็อปจอนท็อปเอ้ยไม่ใช่รถฮอกข้างหลัง
ออกไป ชาร์จมา
เออแหละเนี่ยพี่อยู่วันนี้เลยรอชุบเนี่ยถ้ามันมันฆ่าพี่ไม่ได้ละ
ไม่รอดแล้ว
เออ
โอ้โหเมื่อกี้กำลังท่าอีโมดเลย
ลั่นเลย
เมื่อกี้ว่าปล่อย
เจ๋งมาก
ปล่อยอันติเล่นไปเฮียแม่งชุบเฉยเลย
ห้ามประมาทกับเมอร์ซี่อะเมอร์ซี่อะสายโหด ulti ที่โหดที่สุดนี่คือเมอร์ซี่อะตรงๆ
เออ ใช่ไหม
เกมเปลี่ยนอะเมอร์ซี่อะ
เดี๋ยวดูเพลย์เกมเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
โอ้เบส
บอสเล่นเลยโบอสโบอสหมูให้เลยอ่ะ
โอ้เบส สีถึงตู้กับไร
อะไร เล่นไปแล้วเลย
เป็นที่อะไรของคุณเนี่ย
อืม เพศเกมเมื่อกี้เป็นใครนะใครมีแววจะได้
ผมไง
ฟาร่าใช่ไหม
ผมนี่ผม
เออเห็นแวบ
เอเบสได้แล้วมั้ง
ยังดิเฮ้ย
ๆเออเอามีคนหลุดไว้แชท
<laughs>
มาคุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงชีวิต ชีวิตเราเหมือนจะดีอยู่นะ
เฮ้ยมันยังไม่จบแค่นี้
มา
เกมยังไม่จบ
I'll be watching over you.
อีกฝั่งหนึ่งก็แบบเหมือนเวลเยอะเหมือนกันนะ
จะเก็บปั๊บไปนะเพื่อน
Casting a spell on you.
เนี่ย เดี๋ยวซาเลียโดดแล้วโบสอัตติแล้วจบเลย ทีมคิวโคตรได้เลยกู
เมื่อกี้ยังไม่ได้อันติเลยอ่ะโอ้ไม่ได้โชว์สเต็ปเลย
ไม่หรอก
I have empowered you.
เนี่ย
โอ้ยไม่บอกลูกนี้ตายแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวผมไปตาย เดี๋ยวผมไปตาย
ตายตายกันสักห้าห้าคนพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
โอ้ถ้ามันดูดนะถ้ายังไม่มีอันติเองแล้วเองมีอันติเพราะมันพอมันดูด
ตาย
My damage spell is upon you.
ปั๊บเองก็ปรุมทีมคิว
ทีมคิว พอมึง <laughs> โบทปล่อยล้อโอ้โหใช้เวลานานนะกูอันติปุ๊บตายหมดละ
นี่ดันถึงหน้าบ้านเลยใช่ไหมนะ
จะดีเหรอตั้งตรงนั้นน่ะ
ตั้งหลอกล่อนะ
ที่ประจำที่ประจ
<laughs> ต้องมีคนมาติดติดกลับมั่ง
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่แถบอยู่นี่แถบอยู่นี่ดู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 เลย
เดี๋ยวมันก็
บอกบอกฟังมันบอกฟังมันแถบอยู่นี่แถบอยู่นี่
เดี๋ยวมันก็รู้
ำ
ตรงรถตรงรถ
เฮ้ยอย่าไปบอกมัน
<laughs>
แล้วกลับแล้ว แล้วกลับ
มามามาไม่เลือดลดละ
ระวังแท็บระวังแท็บเพื่อนระวังแท็บ
รถก่อน
Your damage.
บอกแล้วนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวแทงเหยียบ
มันมีอะไรมั้งเนี่ย
มีจังแรดว่ะ
I'm taking care of
แล้วก็ลูซิโอเหมือนเดิมแล้วก็ซาเลีย
ฟาร่าด้วยอ่ะน่ากลัวฟาร่าน่ากลัว
ก็จะ
ล่างหมด
น่ากลัวเลยน่ารำคาญ
เออน่ารำคาญ
Did someone call for this?
ฟาราฝั่งมันนะ
อุ้ยฟาร่ามาแล้วฟาร่ามาแล้ว <gasps> พี่หลบไปแล้ว
มันมีซิมด้วยนะ
อุ้ย
เฮ้ย
ซิมเอ
โดนนัดหนึ่งพี่พี่
เอส อะ
ไป
ซิมิต้ามาจากไหนวะ
เฮ้ยมันมีซิม
โอ้โห
เฮ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แทงเราแทงเรา โอเค
ฟาราไปแล้วฟารา
ฆ่าฟาร่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเออมันจะเล่นเกมเร็วเหรอ
เอ้าฟาราหาย
ฟาร่าอยู่ในดอกไม้
ตายแล้วพี่
<laughs> ตายยัง ตายเหรอเอา
ตายแล้ว
แล้วเกาะเกาะเกาะไม่มี
ฟารามันไม่โหดเท่าเราหรอก
โอเค อย่าเพิ่งด่วนตายกัน อันติยังไม่มา
<laughs>
โหยแทงเราระวัง
จะได้อันติแล้วนะ
อันติมาละ
ตาเรียมันอันติอะไรนะ
My healing spell is
เวลาตีแล้ว
อุ้ยมิกกี้มิกกี้ อะไรจ๊ะเก้าแปดแล้วเก้าแปดแล้ว หนึ่งร้อยแล้วเว้ยเอ้ยยัง
มา
ได้ละ
โอ้ผู้ชมตื่นเต้นมากเลยชีวิต
โอ้ไปอันติด้านหลังได้เลยนะโคตรมันนะบอกเลย
ระวังนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
Clear the point.
เข้าพอยต์ก่อนเข้าพอยต์
โอ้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  ตายละ
แทงเคอริตี้
โอ้โหเสียดาย
เอาได้ไหม
โอ้โหเสียดาย
นี
โคตรเสียดายอ่ะ
่ ค่ะ
โอ้ยเฮียโลกเป็นสนามบอลเลย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังฟาร่าข้างหลังฟาร่าข้างหลัง
โอ้ตายตอนตีโคตรเสียดายเลย โอ้ย
Where does it hurt?
ผลักไม่ให้ตกขอบ
เดี๋ยวเบสฆ่าก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วกันไม่ต้องเสียใจ
เออ
อ้าวมันตกไป
ตกเลยเด้อ
ไปหาไม่เอาหมดเลยเว้ย
มา
สามตัว
มาอีกแล้วโอ้ยพี่โดนหืม
ไร
มันวิ่งไปรับให้อ่ะ
ตีเลยพี่ยา
<laughs> มันวิ่ง มันวิ่งไปรับให้เพื่อนนะเออ
เอ้ยจะตาย
A clean bill of
อ้าวอยู่ในมุมเสร็จ
ไป กำลังวิ่งกำลังวิ่ง มันเข้า
ไม่เป็นไรคอมโบกับไลฮาร์ดก็ได้วะปาลาเอ่อ
ตัวอะไรอ่ะ
ปาลา
มาทำไมจังอันนี้ฟาละ
อ่ะตกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มึงบินเป็นไหมเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว
มันหมดหรือเปล่า skill มัน cooldown
เอา
ฮัลโหลฮิวฮัลโหล
เฮ้ยมันวาง teleport หรือเปล่าหรือว่า มันวางอันนั้นน่ะไอเครื่องเพิ่มเลือดอ่ะเพิ่ม shield อ่ะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไปโดนโดนโดน โดนโดนตาย
โอ้ยโดนแน่ โอ้โหไม่ให้กูบินเลย
จริงดิ
ไม่ให้บินเลยอ่ะ
โอ้ยจะโหดไปแล้วซาเลีย อยากอยากตบไหมอยากตบไหม
Back in the fight.
นี่
สู้ต่อสู้ต่อ
อุ้ยมันเอาฮันโซมาว่ะ เออโอ้โหจบแล้ว อย่างนี้จบแล้ว
ยังไง
อื้อหือมันมีโอ้ยพี่
ไม่น่าจบนะ ยื้อไว้ยื้อไว้กำลังไปกำลังไป ให้พี่ให้พี่ไปถึงก่อนค่อยตาย
ตาย ไม่ดีเลยไม่ดี
โผล่โผล่หัวออกมานิดนึง อ่ะออก
<laughs> ลัด
พุ่งชนละครั้ง
เรียบร้อยสวยงาม
อาจจะจบแล้วมั้ง
เหลือสิบเจ็ดวิ
วางลูกบอลมาตรงนี้โอ้โหเหี้ยมึงไม่วาง teleport ได้เพื่อนวะ
teleport เหรอ คิดว่าชิว
ไม่เป็น
ไม่ลูกบอลอะ
อ้าว ชิวชิว
ชุบชุบเลยพี่ชุบเลยชุบเลย
มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อยมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว เฮ้ยอะไรวะ
ตัว
เฮ้ยสวยงาม ตอนจบเว้ย
เกมเกม
สองคนด้วยนะ
โอ้โห
ชีวิต
โอ้ซาเลียเก็บไปสี่
อ้าว
อ่ะทีมคิวอะ
ไปก่อน
ทีมคิวเลยนะ
กำ
เออ ว่าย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  เออ
โอ้ยสวยงามมากจบอย่างรวดเร็ว
โอ้โหว้าอ่ะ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 
ไหนดูซิใครได้
เอาแบบขอเพลงเฟี้ยวๆเลยนะพี่ Play of the Game อะ
เออ
แน่นอน
เอ้า สาย ไม่มี โคตรเร็วอ่ะ
โอ้โห
เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้โหช็อตนี้เลย
<laughs> พลาดอ่ะ
ตีโคตรมั่ว
โอ้โห
เอาตรง
เสียระบบ
ตกลงไม่มีใครในทีมเราได้สักคน
ตรงไหน
เป็นคนอื่นได้แล้วตอนนี้โอ้ชีวิต
เกมเนี้ยเกมไหมพี่
ฮะโอเคปิดคลิปก่อน โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบยะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ยะด้วยเนาะไปแล้วเนาะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
อ่า
ครับ